สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ คลิปนี้มี 3 ประเด็นเดือดวงการบอลไทย อาเซียน และยุโรป ดังทั่วสเปน สื่อยกมูฮัมหมัดอุสมานมูซา คีย์แมนพาแชมป์แรกฤดูกาลฟุตซอลไทยไปไกลถึงยุโรป AFF นิ่ง แบงค็อกก็นิ่ง เกมเยือนกัมพูชายังไร้คำตอบใครต้องรับผิดชอบ ถ้าสุดท้ายแข่งไม่ได้จริง โคตรเซ็ง แพ้แล้วยังโดนปรับ ออกห้องช้าแค่ 4 นาที กลายเป็นดราม่าบอลไทยทันที ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ อยู่ในคลิปคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย โด่งดังทั่วสเปน สื่อยกมูฮัมหมัดอุสมานมูซา คีย์แมนพาแชมป์แรกฤดูกาลไม่ใช่แค่แฟนฟุตซอลไทยที่พูดถึงครับ แต่วันนี้สื่อสเปนทั้งประเทศพูดชื่อเดียวกันมูฮัมหมัดอุสมานมูซากองหน้าทีมชาติไทยนะครับที่กำลังสร้างชื่อบนเวทียุโรปของจริง สื่อสเปนนะครับพร้อมใจชื่นชมผลงานของอุสมานมูซา หลังมีบทบาทสำคัญนะครับพาจิมบีคาตาเกนาคว้าแชมป์ซูเปโกปาเดเอสปัญญา 2026 ซึ่งเป็นแชมป์แรกของฤดูกาลนะครับรอบชิงชนะเลิศเอาชนะปลามาฟุตซอลไปแบบเดือดๆนะครับ3-2 ที่เมืองมายอร์กาเกมนี้ครับอุสมานมูซาเป็นตัวหลักยิงหนึ่งประตูสำคัญจากลูกเตะมุมนะครับเปลี่ยนโมเมนตัมเกมก่อนทีมยื้อชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ ไม่ใช่แค่ประตูเดียวที่ทำให้เขาโดดเด่นนะครับแต่คือการมีส่วนร่วมกับเกมรุกแทบทุกจังหวะสำคัญสื่อสเปนนะครับยกให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูง เทคนิคยอดเยี่ยม จบสกอร์เด็ดขาด อ่านเกมเร็วและกล้าเล่นในเกมใหญ่ และที่สำคัญนะครับเขาคือหนึ่งในฟันเฟืองหลักที่พาจิมบีคาตาเกนาคว้าแชมป์ซูเปโกปา 3 สมัยติดต่อกัน คาดการณ์นะครับ ถ้าฟอร์มยังคงเส้นคงวาแบบนี้ ชื่อของมูฮัมหมัดอุสมานมูซา อาจจะไม่ได้หยุดแค่แข้งเอเชียในสเปน แต่มีลุ้นกลายเป็นตัวหลักระยะยาว และอาจจะเปิดประตูสู่สโมสรระดับท็อปของฟุตซอลยุโรป นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัวครับ แต่มันคือภาพสะท้อนศักยภาพฟุตซอลไทยบนเวทีลีกสูงสุดครับ และแฟนบอลนะครับคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ฟุตซอลไทยจะถูกยอมรับในยุโรปแบบจริงจัง และอุสมานมูซาจะไปได้ไกลแค่ไหนบนเวทีโลก คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ AFF นิ่ง แบงค็อกก็นิ่ง เกมเยือนกัมพูชายังไร้คำตอบใครต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จัดการช้า แต่มันคือความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของสโมสรครับ เมื่อ AFF เงียบ แบงค็อกก็ไม่ขยับ ไม่ซื้อตั๋ว ไม่จองที่พัก และยืนหยัดชัดจะไม่ไป เกมเยือนสวายเรียง FC นะครับศึกสโมสรอาเซียนฤดูกาล 2025 แข่งขันในวันที่ 29 มกราคมนะครับที่ประเทศกัมพูชา ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมปี 2025 นะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทำหนังสือถึงอาเซียนฟุตบอลเฟเดเรชั่นหรือว่า AFF นะครับขอย้ายไปเตะที่สนามกลางเหตุผลคือไม่มั่นใจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ล่าสุดนะครับเข้าศักราชใหม่แล้วเหลือเวลาแค่ประมาณ 3 สัปดาห์ AFF ยังไม่มีหนังสือตอบกลับเลยครับเมื่อ AFF ยังไม่ตอบนะครับแบงคอกจึงไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลยไม่ซื้อตั๋วเครื่องบินไม่จองที่พักไม่เตรียมตัวเดินทางและที่ชัดที่สุดก็คือยืนยันไม่เดินทางไปแข่งที่กัมพูชาต่อให้โดนปรับแพ้ก็ไม่เปลี่ยนจุดยืนนี่ไม่ใช่แค่การตื้อครับแต่มันคือการรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของนักเตะและทีมงานครับคาดการณ์นะครับจากสถานการณ์ตอนนี้มีอยู่ไม่กี่ทาง 1 AFF อนุมัติสนามกลางเกมเดินต่อทุกฝ่ายจบ 2 AFF ปฏิเสธแบงคอกไม่เดินทางเสี่ยงถูกปรับแพ้ 3 AFF ยังเงียบต่อภาพลักษณ์การแข่งขันเสียหายเต็มๆซึ่งแหล่งข่าวระบุว่าทรูแบงคอกนะครับคาดหวังคำตอบภายในสัปดาห์นี้เพราะถ้าช้ากว่านี้ทุกอย่างจะเข้าสู่ทางตันทันทีครับและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าเรื่องความปลอดภัยแบบนี้ AFF ควรรีบตัดสินใจแค่ไหนผมคิดว่า AFF น่าจะเป็นทางฝั่งกัมพูชานะครับ เอาอีกแล้วโคตรเซ็งแพ้แล้วยังโดนปรับออกจากห้องช้า 4 นาทีกลายเป็นดราม่าบอลไทยแพ้ในสนามยังพอทำใจแต่แพ้แล้วต้องมาเสียเงินเพราะเรื่องเวลาทำจริงนะครับนี่คือฟุตบอลอาชีพหรือเกมจับผิดเกมนี้นะครับพลังการ FC บุกไปแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ด 1-2 นะครับยังไม่จบเพราะโดนปรับ 10,000 บาทจากกรณีออกจากห้องแต่งตัวช้าไทม์ไลน์ชัดๆนะครับไม่มีมโนเวลา 18:50 น.นะครับทั้ง2ทีมต้องพร้อมใต้อุโมงค์มีการกดกริ่งเรียกครั้งแรก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับออกมาเข้าแถวตรงเวลาพลังการ FC ยังอยู่ในห้อง 18:51 น.และ 18:52 น.กดกริ่งเรียกซ้ำผู้ควบคุมการแข่งขันเดินเรียกถึงหน้าห้อง 18:53 น.กดกริ่งยาวนักเตะเริ่มทยอยออกมา 18:54 น.คนสุดท้ายออกมาเข้าแถวและเดินออกจากอุโมงค์ไปหลังจากนั้นนะครับยังมีเพลงชาติเพลงสรรเสริญนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงหญิงแชมป์ซีเกมมามอบลูกบอลพิธียืนไว้อาลัยรวมพลังบูมของทีมสุดท้ายนะครับผู้ตัดสินเป่าคิกออฟเวลา 19:03.33 น.ครับถามแบบแฟนบอลเลยนะครับทุกอย่างในพิธีเดินตามกำหนดการถ่ายทอดสดทั้งหมดแต่บทลงโทษกลับตกมาที่ทีมเยือนฝั่งเดียวใช่ครับกติกาคือกติกาแต่บริบทคือมีพิธีพิเศษมีแขก VIP มีการถ่ายภาพในแถว มีขั้นตอนนอกเหนือเกมการแข่งขัน แล้วการช้าไม่ถึง 5 นาที ควรถูกปรับเงินทันทีจริงไหม คาดการณ์นะครับ ถ้ายังใช้มาตรฐานแบบนี้ต่อไป สโมสรต้องเตรียมตัวแบบทหาร พลาดนิดเดียวโดนปรับ และความรู้สึกของแฟนบอลจะยิ่งห่างจากคำว่าฟุตบอลอาชีพที่เป็นธรรม นี่คือจุดที่ลีกควรต้องถามตัวเองนะครับว่ากติกากับความสมดุลเหตุผล ควรเดินไปด้วยกันหรือไม่ และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าออกมาช้า 4 นาที ควรโดนปรับจริงไหม หรือควรดูบริบทของพิธีและการถ่ายทอดสดร่วมด้วย คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ทูแบงคอกยกเลิกสัญญาเคียวกะตกลงกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญาเคียวกะนากามูระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยนักเตะแสดงความประสงค์ขอยกเลิกสัญญาเพื่อเดินทางกลับประเทศสิงคโปร์ด้วยเหตุผลส่วนตัวครับ ห้องเครื่องชาวสิงคโปร์นะครับเชื้อสายญี่ปุ่นในวัย 29 ปี ย้ายมาร่วมทัพแข้งเทพก่อนเริ่มฤดูกาล 2025 ลงสนามให้กับทีมรวมทุกรายการในเลกแรกนะครับ ทั้งหมด 17 นัด ยิงไป 1 ประตู ก่อนจะตัดสินใจแยกทางจบกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายครับ ทัพแข้งเทพนะครับแถลงการถึงเคียวกะว่าขอขอบคุณเคียวกะนากามูระสำหรับความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และความเป็นมืออาชีพตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับทีม ขออวยพรให้การเริ่มต้นบทบาทใหม่ไปด้วยดี และประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือกเดินต่อไปสำหรับเคียวกะนากามูระนะครับ เคยผ่านการค้าแข้งกับเจฟยูไนเต็ด ชิบะ โยโกฮาม่า SCC FC ริวกิว อัลบิเรก นิงาตะ สิงคโปร์ เทมปิเนสโรเวอร์ และทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ส่วนผลงานในนามทีมชาตินะครับ ติดทีมชาติญี่ปุ่น ชุดเยาวชน U17 U18 ก่อนจะโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ เมื่อปี 2024 ได้ลงเล่นไปแล้ว 17 นัด ยิงไป 2 ประตู นี่แหละครับ ถ้าไปเล่นทีมกลางหรือเล็กน่าจะฉายแววมากกว่านี้นะครับ เคียวกะนากามูระ เอาจริงๆนะครับ พูดถึงฝีเท้านักเตะที่ทรงดีนะครับ ก่อนย้ายมา แต่พอมาเล่นกับระบบของโค้ชแบนดูธรรมดาไม่โดดเด่นเท่าไหร่ สาเหตุที่ระบุมา เห็นว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของนักฟุตบอลที่ต้องกลับไปสิงคโปร์ จุดนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหากับการปรับตัวใช้ชีวิตที่ไทยครับ ในแง่ของฟุตบอลถ้าเกิดเคียวกะนะครับ ไปเล่นทีมกลางไปทางเล็ก ผมคิดว่าน่าจะโดดเด่นกว่านี้ ที่สำคัญนะครับ โควต้าอาเซียนด้วย รอดูอนาคตจะมีโอกาสกลับมาไหมต้องติดตามครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ